เอาข้าวเหนียวเปล่าห่อยี่สิบบาท
ร้านนี้เป็นที่รักของลูกค้า
ได้ครับผม
เอาไหนสองอย่างแล้วเอาแต่ไก่
ขาประจำเลยนะ นิสัยอัธยาศัยก็ดีด้วยนะครับ
ข้าวเหนียวเปล่าหนึ่งห่อเดี๋ยวแถมให้หนึ่งห่อข้าวเหนียวเปล่าไป
เย้
ไม่หาพี่เอกไปก่อน
อันนี้อ๋อนี่ลูกค้าสั่งไว้ใช่ไหมครับเนี่ย
สิบห่อครับผม
สิบห่อเลยเหรอ
ห่อละสามสิบ้
โอ
สิบห่อเราแถมอยู่นะ
แถมเท่าไหร่แถมห่อหรือ
เออ ไม่แถมแถมแถมข้าวเหนียวไปลูกค้าอยากได้ข้าวเหนียวเราแถมให้เลยหนึ่งห่อข้าวเหนียว
แถมปริมาณ อืมย้ำย้ำอีกทีหนึ่งจะขึ้นราคาเมื่อไหร่ครับ
ไอ้เยอะ ไม่ขึ้นครับ
<laughs> ไม่ขึ้น
ครับผม
กี่ปีแล้วครับไม่ไม่ขึ้นราคาในกี่ปีแล้ว
อ่าสี่ปีกว่าแล้วจะห้าปีแล้วพรุ่งนี้น้ำพริกนะ
สี่ปีกว่า
วันนี้ไม่ทัน วันนี้ไปซื้อของน้ำพริกไม่ทัน
เย็นๆแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ฝนจะตกแล้ว
เอาสามห่อค่ะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างนครน่านยี่สิบบาทนะครับ
ที่ไม่ใส่ถุงหัว
ร้านนี้นะครับบอกทุกคนนะร้านนี้เป็นร้านที่ขายถูกมากๆนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขายราคานี้มายาวนานมากเลยนะครับ
เอากับข้าวมาฝากขอบคุณมากนะครับ
ผมได้ถามพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าบอกว่า
ให้ฟรีได้ครับสำหรับลูกค้าวี
ไม่ขึ้นราคานะครับ ยังไงก็ไม่ขึ้นราคานะครับ
ไอ พี
ขายราคานี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แม้ว่าข้าวของจะขึ้นราคา
ห่อจ้ะ
สามห่อ
ไปแทบทุกอย่างแต่ร้านนี้เขาไม่ขึ้นราคาเลยนะครับนี่ทุกคนนะครับ
อ๋อสี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเรามาดูกันนะฮะ
ขอบคุณนะครับ คนจะมาคน
คือถ้ากินสองห่อสี่สิบบาทนี่ไม่หมดนะ นี่นะ
<laughs>
อันนี้เป็นตับใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นตับนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น กึ๋นเครื่องในอะไรนะ
อ่ะอันนี้เป็นหัวใจค่ะพี่
อ๋อนี่เป็นหัวใจ
อันนี้กลืน
อันนี้กึ๋น
ค่ะ
นี่เลย อันนี้ออกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะอันนี้เป็นเนื้อไก่
อันนี้เนื้อไก่ แต่ที่สำคัญที่ออกดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยร้านนี้ signature ของร้านเลยก็คือ
สี่สิบบาทพี่คือเป็นหมูกระจกหมูเชียงรายพี่ขายดีที่สุด
อืมหมูกระจกหมูเชียงไฮ้
พี่เอาไหนดีคะ พี่หยิบมาได้เลยค่ะเอาถุงไหน
เท่าไหร่ฮะ
สี่สิบค่ะพี่เอาถุงไหนก็ได้
เอาเอาสองอย่างสามสามสิบสิบห่อ
สามสิบสิบห่อนะครับสองอย่างนะครับได้ครับสักครู่นะครับพี่
ถ้ามีพิเศษเขาก็จะเป็นสามสิบบาท
พอให้พี่เขาก่อน
ห่อเท่าไหร่จ๊ะ
ได้นะครับ เขาจะเพิ่มให้อีกนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับทุกคน
ร้อยหกสิบเนาะ นับก่อนนะพี่เดี๋ยวเกิน
เอาข้าวเหนียวเปล่าห่อยี่สิบบาท
ร้านนี้เป็นที่รักของลูกค้า
ได้ครับผม
เอาไหนสองอย่างแล้วเอาแต่ไก่
ขาประจำเลยนะ นิสัยอัธยาศัยก็ดีด้วยนะครับ
ข้าวเหนียวเปล่าหนึ่งห่อเดี๋ยวแถมให้หนึ่งห่อข้าวเหนียวเปล่าไป
อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับอันนี้
สามสิบครับ
สามสิบ
อ่า
ลูกค้าสั่งพิเศษครับ
ค่ะ
ลูกค้าสั่งพิเศษ
แล้วเอาแล้วแล้วลมเริ่มแล้วลมเริ่มแล้ว
เพิ่มอีกห้าบาทยังยังก็ได้เป็นห่อละสี่สิบเลยนะ
หัวอยู่ไหนรีบโทรให้ผัวมาช่วยด่วน คนเดียวเอาอยู่ เอาอยู่เดี๋ยวก็คอยดู
โอ้มาแล้ว
สิบห่อนะ
แม่ค้าก็มือเร็วมาก เมื่อกี้หวาดเสียวนะฝน ฝนเริ่มมาเดี๋ยวนี้ไปแล้วเอ่อเริ่มหายไปแล้วทำให้เราตกใจ
ฝนเริ่มมา ตกใจครับลูกค้าก็ตกใจ
ลูกค้าก็ตกใจ
ลูกค้ารีบสั่งอะลูกค้าจะต้องหนีไปหาที่แอบไปก่อน
อืม อ๋อนี่ลูกค้าสั่งไว้ใช่ไหมครับเนี่ย
สิบห่อครับผม
สิบห่อเลยเหรอ
ห่อละสามสิบ้
โอ
สิบห่อเราแถมอยู่นะ
แถมเท่าไหร่แถมห่อหรือ
เออ ไม่แถมแถมแถมข้าวเหนียวไปลูกค้าอยากได้ข้าวเหนียวเราแถมให้เลยหนึ่งห่อข้าวเหนียว
แถมปริมาณ อืม แล้วข้าวเหนียวร้านนี้นะบอกให้ว่าข้าวเหนียวเขาอย่างดีเลยนะครับ ข้าวเหนียวเขาจะเป็น
สี่สิบครับ
ไม่แฉะไม่เละนะข้าวเหนียวร้านนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับรับอะไรครับ
จะไปส่องดูข้าวเหนียวแม่ค้านี่ดูยากมากห่อเร็ว
ไม่ใส่ข้าวเหนียวเหรอครับเอาเท่าไหร่ครับยี่สิบสามสิบได้หมดเลยครับ สามสิบบาทนะครับ ไม่ใส่ข้าวเหนียวสามสิบนะไหมครับ
เอาไก่อย่างเดียว
อ่ะย้ำๆอีกทีหนึ่งจะขึ้นราคาเมื่อไหร่ครับ
ไก่อย่างเดียว ไม่ขึ้นครับ
<laughs> ไม่ขึ้น
ครับผม
กี่ปีแล้วครับไม่ไม่ขึ้นราคาในกี่ปีแล้ว
อ่าสี่ปีกว่าแล้วจะห้าปีแล้ว
สี่ปีกว่า เริ่มขายราคานี้เลยไหม
ครับผม
เริ่มยี่สิบบาทจนนี้ก็ยี่สิบบาท ถามว่าจะขึ้นราคาเมื่อไหร่ไม่ขึ้นอุตส่าห์ถามนำร่องนำทางแล้ว
ยังไม่ขึ้นครับ ขอบคุณนะครับ
เอ่อยังยืนยันคำเดิมนะครับ
ไม่ยังว่า ไปตัก
อะไรครับเฮีย
เอาหมูสับห่อ
หมูตับนะครับรวมกันหนึ่งห่อ
หมูสับอย่างเดียว
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอตักก่อน
หมูกระจกนี้หมดแล้วได้ทอดทันไหมน่ะ
ไม่ได้ สักครู่
หมูกระจกนี้จะทอดนานกับเพื่อนเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
หมูสับนะ
ค่ะ ค่ะไหนดีค่ะ ค่ะ เป็นสามห่อใช่ไหมสี่สี่ห่อ ค่ะ
ครับ กี่ห่อนะ
สี่สี่
สามห่อ ปัญหาทำเจ็ด
ตับเป็นสามห่อใช่ไหม สามห่อ อะไรก็ห่อข้าว
ครับผมพี่เอาอะไรนะเมื่อกี้ สี่ห่อ สี่ห่อ
ค่ะยังมีอีกห่อ
ตับสาม
เดี๋ยวมีอีกห่อ
อันนี้รวมหนึ่งห่อ เอา ไก่สอง ไก่สองจ้ะ ครับ เอาอะไรครับตับหนึ่งนะครับอยู่นะ ตับหนึ่ง ตั้งเป็นหมู ขอบคุณนะครับ ยี่สิบบาทครับผม ข้างหลังอะไรครับสั่งได้เลยครับ ถ้าเดียวอย่างเดียวเอาเท่าไหร่ดีครับเริ่มต้นที่ยี่สิบเท่าไหร่ก็ได้ครับผม สี่สิบข้างในรวมไหมครับ หรือว่ากลืนรวมนะครับผม สี่สิบบาทไม่เอาข้าวเหนียวเนาะ ของคุณพี่เอาอะไรครับ เลือกได้เลยครับรวมได้ทุกอย่างนะครับมีเนื้อไก่ตับไก่กึ๋นไก่หัวใจแล้วก็หมูกระจกครับรวมได้
เขาห่อ
สั่งได้เลยครับ ไม่ใส่ไม่ไม่ใส่ข้าวนะครับเอาเท่าไหร่ครับเหมือนเขาครับสี่สิบบาท
สามสิบได้ค่ะ
สามสิบได้ครับ รวมนะครับ เครื่องในรวมสามสิบ ครับผม ครับ ครับผมสแกนได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะไหนดีคะ ค่ะ เป็นสามห่อใช่ไหมสี่สี่ห่อ ค่ะ
ครับ กี่ห่อนะ
นี่สี่
สามห่อ ปัญหาทำเจ็ด
ตับเป็นสามห่อใช่ไหม สามห่อ อะไรก็ห่อข้าว
ครับผมพี่เอาอะไรนะเมื่อกี้ สี่ห่อ สี่ห่อ
ค่ะยังมีอีกห่อ
ตับสาม
เดี๋ยวมีอีกห่อ
อันนี้รวมหนึ่งห่อ เอา ไก่สอง ไก่สองจ้ะ ครับ เอาอะไรครับตับหนึ่งนะครับอยู่นะ ตับหนึ่ง ขอบคุณนะครับ ยี่สิบบาทครับผม ข้างหลังอะไรครับสั่งได้เลยครับ ถ้าเดียวอย่างเดียวเอาเท่าไหร่ดีครับเริ่มต้นที่ยี่สิบเท่าไหร่ก็ได้ครับผม สี่สิบข้างในรวมไหมครับ หรือว่าร วมรวมรวมนะครับผม สี่สิบบาทไม่เอาข้าวเหนียวเนาะ ของคุณพี่เอาอะไรครับ เลือกได้เลยครับรวมได้ทุกอย่างนะครับมีเนื้อไก่ตับไก่กึ๋นไก่หัวใจแล้วก็หมูกระจกครับรวมได้
เขาห่อเอง
สั่งได้เลยครับ ไม่ใส่ไม่ไม่ใส่ข้าวนะครับเอาเท่าไหร่ครับเหมือนเขาครับสี่สิบบาท
สามสิบได้ค่ะ
สามสิบได้ครับ รวมนะครับ เครื่องในรวมสามสิบ ครับผม ครับ
สวย
ครับผมสแกนได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ